อ่ะพี่มิววาเลนไทน์จีนที่ผ่านมาเห็นว่าทำของขวัญเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆชาวจีนด้วยคืออะไรพี่มิว
ครับผม ใช่ครับผมก็ไปไลฟ์ใน V Live ครับผมไปไลฟ์จัดดอกไม้เพราะว่าก็อย่างที่บอกไปเป็นวันวาเลนไทน์จีนนะแล้วแบบวันก่อนหน้าเป็นวันที่
เออ อ่า
20 เดือน5เนี่ยเป็นวันบอกรักจีนทุกๆคนเนี่ยก็ส่งดอกไม้มาให้ผมเยอะมากๆเลยก็เลยอยากตอบแทนเขาครับก็เลยจัดดอกไม้ให้เขา
อืม เออ เออ เป็นยังไงบ้าง feedback จากแฟนๆในการ ไลฟ์สดในการจัดดอกไม้
<laughs> ทุกคนก็ชอบครับผมแต่ว่าตื่นเต้นมากเพราะว่าจัดดอกไม้ครั้งแรกแล้วเราก็ไม่รู้นะว่าต้องเสียบไปตรงไหนบ้าง
เออ เออ เออต้องใช้เทคนิคพิเศษยังไงบ้างในการจัดดอกไม้พี่มิว
ก็ตอนนั้นดีที่มีพี่มอลลี่ครับผมเขาเคยจัดดอกไม้อยู่แล้วเขาอยู่ที่หน้าเซตกับผมด้วยเขาก็เลยบอกว่าแบบเนี่ยการจัดดอกไม้เนี่ยมันต้องมี3ระดับนะมีสูงกลางต่ำเราค่อยๆค่อยๆแซมทีละระดับอะไรอย่างงี้
เออ อืม อื ม เออ เออ ส่วนเราพอใจไหมพอเห็นแบบช่อดอกไม้ช่อแรกที่เราจัดออกมา
พอใจแปลกใจเหมือนกันว่าเอ้ยโอเคอยู่นะ
พอใจเนาะ
<laughs> โอเคไหมครับทุกคน
แฟนๆว่าไงบ้างชอบไหมสำหรับช่อดอกไม้นี้
<laughs> ชอบแฟนแฟนแฟนๆชอบครับผม
เอออ่านคอมเมนต์ยังไงบ้างพี่มิว
โอ้ยคอมเมนต์น่ารักมากทุกคนก็
อืม
มาบอกรักกันครับผม
อืม
ก็อยากบอกทุกคนว่ารักเหมือนกันนะครับ
เออจริงๆตัวพี่มิวเอง ชอบดอกไม้อะไรเป็นพิเศษไหม
ดอกที่ชอบเป็นชอบดอกกุหลาบครับผม
เออต้องมีสีด้วยไหมหรือ
ว่ามัน ถ้าปกติจะชอบสีแดงเซ็กซี่ดี
สีแดงเซ็กซี่พี่เข้ามาเซ็กซี่ เออนอกจากมีจัดดอกไม้แล้วยังมีอะไรให้แฟนๆในช่วงวาเลนไทน์ที่ผ่านมาไหมครับ
ครับ ช่วงวาเลนไทน์ที่ผ่านมาก็
อืม
ที่สำคัญเลยคือเพลงครับผมเพลง Season of You เนี่ยแหละเพราะว่าเพลงนี้นะตั้งใจมากที่จะมาบอกรักแฟนๆทุกๆคนเป็นเพลงที่ทำมาเพื่อบอกรักทุกคนเลยอยากจะขอบคุณทุกคน
อืม อ่า อย่างมันเป็นวาเลนไทน์ของจีนอย่างเงี้ยต้องมีแปลเป็นภาษาจีนให้กับทางแฟนคลับจีนไหม
มี
หรอ
ก็มีทีมแบบช่วยเขียนซับมาให้นะว่าต้องพูดว่าอะไรแต่จำไม่ได้
เออยังไง เขาร้องเป็นไหมหรือยังไง
<laughs> จำไม่ได้อะ
อ่ะ <laughs> อ่ะอย่างดอกไม้ที่ส่งมาล่าสุดที่แฟนคลับชาวจีนส่งมาให้เยอะแค่ไหนพี่มิว
อย่างล่าสุดเหรอครับอ๋อถ้าวันที่20เดือน5เนี่ยเยอะมากคือเป็นร้อยช่อเลยครับ
อืม
คือวางทั้งแบบ ที่โรงจอดรถเลยอะเต็มไปหมดเลยใช่เต็มหมดเลย
ล้นห้องเลย เอออยากจะขอบคุณยังไงแฟนคลับชาวจีนไหม
ก็ อยากจะขอบคุณทุกคนมากเลยครับคือ อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกๆชาติเลยทุกๆประเทศเลยครับผมที่คอยสนับสนุนผมมาแล้วก็คอยให้ความรักผมมันทำให้ผมมีแรงผลักดันในการทำงานแล้วก็เพลง Season of You เนี่ยก็เป็นหนึ่งผลงานที่ทำมาเพื่อตอบแทนทุกๆคนเลยครับ
เตรียมตัวทำซิงเกิลต่อไปให้แฟนไหมคะ เตรียมตัวยัง
เตรียมตัวอยู่เตรียมตัวอยู่
เออ
ทำ demo อยู่ตอนนี้
เออ demo อีกนานแค่ไหนอีกนานแค่ไหนที่แฟนจะได้แบบฟังเป็นเต็ม
ก็ น่าจะได้ฟังเต็มๆช่วงปลายปีครับผม
จะมีเพลงของพี่มิวไปเป็นหนึ่งในซีรีส์ของ Gen Y The Series Season 2ไหม
เฮ้ยไม่รู้เหมือนกันบอกไม่ได้อาจจะมีแบบ
เออ
เป็น Easter egg เข้าไป
เออ
ต้องรอดูว่าซีนไหน
ต้องรอดูฮะนี่ถามอีกเรื่องหนึ่งล่าสุดเห็นแบบลงภาพใน IG เป็นภาพโชว์ซิกแพคแบบโอ้โห
อ่าครับ
วิวเลยอะไรยังไงทำไมถึงตัดสินใจลงได้
<laughs> ไม่ก็คือตอนนั้นเราไปถ่ายงานกับเซอร์ราวครับผมแล้วพี่ตู้เนี่ยเขาก็ให้รูปมาแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเราก็หุ่นพอใช้ได้นะก็ลงหน่อยละกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้ลง
อืม อืม เออ เออเขินไหมแบบนานๆทีลง
ก็เขินเหมือนกันแหละไม่ <laughs> ไม่รู้ว่าจะลงดีไหมตอนแรกแต่ก็ลงไป
<laughs> มีแฟนๆแซวเยอะไหม
แซวเยอะครับผม
เออ
คอมเมนต์เยอะมาก <laughs> รูปนั้น
เออเป็นคอมเมนต์แตกแตนถล่มทลายเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
เยอะกว่าทุกรูปที่ผ่านมา
ใช่โหเยอะมากๆโห
อืม
ไม่รู้หมื่นกว่า20,000 ได้ครับ
เออ ส่วนมากเป็นคอมเมนต์แซวใช่ไหม
แซว
มีคอมเมนต์แปลกๆบ้างไหมพี่มิว
โหไม่แน่ใจเลยเพราะว่ามันเยอะมากแล้วผมไล่อ่านไม่หมดแต่ก็แปลกๆมากๆก็อาจจะไม่มีมั้งหรือว่ามีก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม เออแต่บางคนเขาก็โฟกัสผิดจุดนะพี่มิวไม่ได้โฟกัสซิกแพคแต่ไปโฟกัสส่วนอื่น
<laughs> ครับ
เรามีเห็นข่าวเดือดไหม
ผมก็เพิ่ง ผมเพิ่งเห็นเหมือนกันเพราะว่าอย่างล่าสุดไปงาน cast มามีพี่นักข่าวก็มาบอกให้ฟังว่าเนี่ยเขาไปโฟกัสที่ตรงนู้นนะ
เออ เออ เออ
นี่ก็บอกตรงไหนครับพี่แล้วเขาก็เปิดรูปไปดูผมก็เอ้าผมก็ไม่เห็นเหมือนกันตอนแรก
คือเราไม่ได้ตั้งใจขายของใช่ไหม
ไม่ได้ตั้งใจเลย
เออ
<laughs> แล้วพอเห็นก็แบบ ลบดีไหมเนี่ยอะไรเงี้ยแต่พี่นักข่าวก็แบบไม่ต้องลบเราปล่อยไว้แหละ
เอาไปลบไม่ทันเลย เออ ถือว่าเป็นการคืนกำไรให้แฟนๆใช่ไหมหรือยังไง
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่รู้เหมือนกันเขินไหมพอแบบมีคนโฟกัสที่จุดอย่างนี้
คราวหน้า เขินคราวหน้าก็จะระวังจะมาจะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะระมัดระวังมากขึ้น
เออต้องมีการสแกนภาพมากยิ่งขึ้นก่อนจะลงใช่ไหม
เออจะโฟกัสตรงนั้นให้มากขึ้นครับ
จริงๆมีอีกหลายรูปไหมที่ยังไม่ได้ลงพี่มิว
มีอีกเยอะเลยครับผมแต่ก็รอให้ทางเซราเป็นคนปล่อยรูปครับ
อืมก็จะทำลงให้แฟนๆฟินอีก
ใช่ครับ
เออพี่มิวอย่างดาราหลายๆคนเนี่ยเขาอาจจะเจอแบบ direct แปลกๆแบบว่า
อืม
ถาม direct แบบจากโรคจิตต่างๆอย่างพี่มิวเคยมีเคสอย่างนี้เกิดขึ้นในชีวิตบ้างไหม
อ๋อครับ ก็คือพวก direct เนี่ยผมเป็นคนที่ไม่อ่าน
อ่า
direct อยู่แล้วครับผม
จะให้ทางผู้จัดการเป็นคนตรวจสอบ
ใช่เพราะว่าอย่าง Twitter IG อะไรพวกเนี้ยมันเข้ามาเยอะมากๆผมก็เลยเลี่ยงไม่อ่านดีกว่าแต่ว่าที่มีแปลกๆเนี่ยคือทางผู้จัดการอ่ะจะชอบบอก
อืมอืม อืม อืม
ว่าคือในIG ผมอาจจะลงเบอร์ผู้จัดการไว้ก็จะมีแบบพวกแบบชอบโทรมาอะไรเงี้ยแบบเหมือน Sexphone อะไรเงี้ย
จริงเหรอ
โทรมาแต่ผู้จัดการรับนะไม่ใช่ผม
<laughs> โทรผู้จัดการเป็นคนบอกว่ามีคนมาขออย่างนี้เออ
<laughs> ใช่ ใช่มีคนโทรมาว่าแบบทำเสียงกระเส่าใส่อะไรเงี้ย
<laughs> อ๋อเขาคิดว่าเป็นเบอร์เราหรือเปล่า
คงงั้นแหละครับผม
เออเราตกใจไหม
<laughs> แล้วก็นิดนึงแหละ
เออ
แต่ก็มันเป็นเบอร์ไว้ทำงานนะทุกคน <laughs> อย่าทำอย่างนี้เลยครับ
<laughs> มันมีเยอะไหมกับเคสอย่างนี้ที่ผู้จัดการมาเล่าให้เราฟัง
<laughs> ก็ไม่เยอะก็ไม่เยอะครับผม
อืมอืมเรารับมือกับตรงนี้ยังไงพี่มิว
ผมไม่ได้รับมือหรอกผู้จัดการรับ
เออให้ผู้จัดการรับมือ
<laughs> ให้เขารับไป
<laughs> ให้ผ่านด่านผู้จัดการมาก่อน
เออให้เขารับไปผมอยู่เฉยๆพอ
เออ เอออยากจะบอกอะไรกับคนที่แบบว่า ทำแบบนี้มันไม่ดีอย่างนี้ไหมคะ
อ๋อก็เบอร์ที่ใส่ไว้มันเป็นเบอร์ที่ใช้เออเป็นเบอร์ผู้จัดการนะทุกคน <laughs> เออผมก็ไม่ได้คนรับอยู่แล้ว
เบอร์ผู้จัดการนะ เออ แล้วผมก็ไปรับงานด้วย
<laughs> โทรมาก็ไม่เจอผมนะครับ
โอเคครับ